สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่สายธัญชนกนะจ๊ะ เจอน้องอะไรครับ
พี่บีไทย
โอ้ยดูชื่อพี่เพทายหนูไม่ใช่น้องใช่ไหมวันนี้เรากินอะไร ไส้ย่าง ไส้ทอด
กินอันนี้
กินอันนี้ โอเค กินไส้นะวันนี้แม่มากินกับข้าวนะคะ อันนี้ผัก แม่ไปเจอในตลาดเขาเรียกว่า green oak เขาว่าอย่างไงผักออร์แกนิกหรือเปล่า
ใช่ เอาเลย
ใช่ อร่อย อร่อยไหม ไส้จ้ะ ไส้อ่อนนะคะ ไส้อ่อนทอด
อร่อยเห็นไหม เห็นไหม อร่อยอร่อยมากเลยค่ะ
ต้องกินกับข้าว
พี่บูมด้วยหนูด้วย
โอ้โหไม่
พี่บูมด้วยหนูด้วย พี่บูมด้วยหนูด้วย พี่บูมด้วยหนูด้วย
ไม่ใจนะว่าจะขึ้นลิขสิทธิ์
อืม ขอโทษนะคะ
ใจ เห็นไหม
อืม
ไม่ได้
เหมือน ความจำโทรศัพท์จะเต็ม
แต่ไม่บอก ไข่ใคร
อืม อร่อยมาก
ดูก่อนเห็นไหม
อ๋อ ไม่อ้วนนี่
มันดีมันมันดีมัน
อร่อยมากเลย
มันนู
ไส้อ่อน
มันนี่มันนูมันนี่มันนูมันนี่มันนูมันนี่ พี่ภูมิช่วยหนูด้วย จุกเข้าไปในนี้ทำไมล่ะ นะคะตัวจะจุดอย่างนี้เดี๋ยวพี่ภูมิเอาแขนมาดมแขนหนูเนี่ยหนูก็ หนูไปออกเนี่ยหนูก็ มันดมแล้วหนูก็
พอดีอยู่กับลูกทั้งหมดเลยนะคะ แม่อยู่กับลูกครบเลย3คนแล้วก็หลานคนหนึ่งชื่อพี่ภูมิ
ไปดู
ไปชวนมันเข้ากล้องด้วยแต่พี่ภูมิไม่ใส่เสื้อ
อุ้ย
นี่จ้ะ ไส้อ่อน กินมากเดี๋ยวแม่จะทำเป็นเมี่ยงก่อน
พี่ภูมิให้หนูด้วย
ผักอันนี้อร่อย กินโอ๊กเขาเรียกกินโอ๊ก แม่ก็เพิ่งเคยกินนะ ปกติกินแต่สลัด <laughs> ใหญ่ๆจะห่อเข้าไป มันนุ่มมัน
พี่ภูมิตัวนี้มันชื่อตัวอะไร
ดูสะอาด
ตัวสิง ปลาหลาม มันคือตัวปลาหลาม
อร่อย
อะไรจะระเบิด ไม่
คำโตๆเลยเพื่อนๆ
ต่อไปหนูแล้ว
ไส้อ่อนทอด อืม
ไอ้กินได้หมด จะเปิดนี้มาแล้ว
เต็มปาก
พี่บอกครูที่หัวแม่ พี่ภูมิเห็นหนูไหมอยู่ดูในนี้
พี่ทีปัดแก้มใช่ไหมคะ
พี่
พี่ทีปัดแก้มใช่ไหม
แม่เคยเห็นหนูไหม แม่เคยเห็นหนูไหม โอ้
สงสัยจะได้ตีลูกค่ะออกสื่อ
พี่ชอบเพลงรัวไหมในไฟเดนะฟูกินอ่ะหนูชอบนะ
พี่ภูมิเห็นหนูไหม
ไม่หนูไม่ชอบแต่หนูชอบเพลงแบบไม่รัวคือเพลงไม่รัวหนูเล่นได้แต่เพลง
พี่หนูแล้ว
อร่อยนะ
ไม่มี
เครื่องสำอางครบเลยเหรอเนี่ย
พี่ภูมิช่วยหนูด้วยอันนี้หนูยังไม่รู้เลย
ไม่เล่น
แม่ขานี้อะไรคะหนูจะแต่งอ่ะอันเนี้ย อะไรอ่ะ
เนี่ยที่ทาง ไม่เห็นที่อะไรถึงไม่ใส่ยาก
ไม่ได้นี่
มันคือที่ปัดแก้ม
พี่ภูมิไม่ดูด้วย
ปัดตา เออนั่นก็ที่ปัดตาด้วย
ไม่ดู
ไป เพลงไทยไม่เล่นหรอกเพลงไทยเดี๋ยวหางแตก แตกแม่ตีเอา
ใช่
ไม่ชอบกินผัก ผักจะหมดละ
งั้นปัดตาก็ได้ปัดคิ้วก็ได้
สงสัยจะได้ตีลูกออกสื่อครับเพื่อนๆ
นี่มัน
คำใหญ่มาก มา
เมื่อเราพูดหนูทำไมหนูไม่ใช่ซีเคนะ
ขอปัดหน่อย ปัดแก้มหน่อย
หนูไม่ใช่ FC นะ
เฮ้ยหนูเป็น FC แม่หรือเปล่าล่ะ
ไหนนี่ปัดได้แค่บายบายเนี่ย
หืม
หนูติดตามแม่แต่มันยังไม่ได้เป็น FC คือเต็มตัว
หืม
ยังไม่ได้เป็น FC คือถ้าติดตามคือยังไม่ได้เป็น FC
ฉีพูดด้วย
โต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 
<laughs>
แล้ว ชิง
บอกแม่
ปุ๊
นี่คืออะไรอ่ะ
ปุ๊เละ
นี่คืออะไรอ่ะ
เอาเด็กเจอ
เอ้ย ไม่อยากจะอีกไหม
แม่ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปแม่ในทุกๆคลิปนะคะ
ยังไม่ถึง10 นาทีเลย
ขอบคุณเพื่อนที่มาจาก Facebook TikTok และก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนใหม่ใน YouTube นะคะ แม่เริ่มสนุกกับการที่ทักทายกับเพื่อนใน YouTube แล้วจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะเฮงๆ
พี่ภูหน่อย